ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ขอขอบคุณ Q Nature Anti Hair Loss Shampoo และ Conditioner จากสารสกัดธรรมชาติ ช่วยการขาดหลุดร่วงของเส้นผม
อาสาพาชิมนะฮะวันนี้ผมมาทานร้านอร่อยร้านเด็ดชื่อดัง ก็คือชื่อร้านอบอร่อยนั่นเองนะฮะที่นี่เนี่ยเขาเด่นเรื่องอาหารทะเลนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกุ้งหอยปูปลามาหมดยกทะเลเลยฮะแต่ข้างในเนี่ยจะอร่อยสมคำร่ำลือแค่ไหนและใหญ่โตมากเพียงใดตามผมมาครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ภายในโซนของร้านอบอร่อย อยากจะบอกว่าโซนนี้คือเด่นเรื่องอาหารทะเลจริงๆนะฮะเพราะว่าเราอยู่ใน display ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องปลาเอยโหเยอะแยะไปหมดเลย และผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ผมอยู่กับทางเจ้าของร้านอบอร่อย พี่กบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่กบใหญ่มากๆเลยฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะสอบถามพี่กบว่าคอนเซปต์ที่มาที่ไปของทางร้านอบอร่อยเนี่ยเป็นมายังไงครับพี่
ค่ะ ค่ะ คือเราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะสมัยนั้นน่ะอาหารทะเลที่เป็นสตรีทฟู้ดเนี่ยยังไม่มีเลย
อืมครับ ครับ
เราเริ่มจากแบบว่าโต๊ะสี่ตัวเข็นรถไปขาย นับจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็
อืม
ยี่สิบแปด ปีเต็มแล้วค่ะ
ผมยังสิบกว่าขวบเลยพี่
ตอนนั้นพี่เองยัง ยี่สิบหก อ่ะ แต่ปีนี้ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
แล้วพูดถึงตอนตอนนี้คือสาขานี่มีกี่สาขาแล้วครับพี่
ค่ะ ตอนนี้เลยนะคะที่เป็นของพี่เองที่แยกออกมาจากดั้งเดิมเนี่ยก็จะมีเกษตรนวมินทร์นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีถนนพระเทพตัดใหม่
ครับ
และล่าสุดก็เคยจะเป็นสาขาบางนา
อ๋อ
ค่ะ
อย่างเข้ามาแล้วต้องบอกเลยว่าใหญ่โปร่งโล่งสบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีห้องหลายห้องด้วยแต่ละโซนนี่คือเขาไว้ห้องทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะจะมี สำหรับจัดเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแอร์ใหญ่ที่สำหรับว่า
โอ้
จุคนได้จำนวนมาก บางคนก็จะมีจัดเลี้ยงงานแต่งงานพิธีต่างๆก็มี
อืม
แล้วก็จะมีห้อง วี ไอ พี ก็คือจุได้ต่ำสุดก็คือ สิบห้าถึงสามสิบท่าน
ครับ
แล้วก็อันนั้นจะมีจำนวนสัก สี่ห้า ห้องนะคะ ประมาณนี้
อืม
แล้วก็จะมีห้องจุได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านอีกสองห้องค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
พูดถึงแล้วอาหารทะเลที่นี่ต้องบอกว่าเป็นจุดแข็งของร้านอบอร่อยเลย
ค่ะ โต๊ะ
น้ำย่อยผมไหลเลยครับไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ภายในร้านอบอร่อย อยากจะบอกว่าโปร่งโล่งสบายมากๆแล้วก็เมนูนี้เต็มโต๊ะและที่สำคัญครับพี่กบเรามีแฟนพันธุ์แท้อาสาพาชิมมาด้วยครับก็คือพี่เจนนะครับพี่เจนสวัสดีครับ พี่เจนะฮะก็คือมาจากประเทศอเมริกาบินมาเลยนะฮะเพราะว่ารู้ว่าเราจะมาถ่ายที่ร้านอบอร่อยนะครับคราวนี้พี่จะต้องแนะนำผมแหละว่ามีเมนูเด็ดอะไรที่อบอร่อยที่ผมเนี่ยต้องลองนะฮะเริ่มที่เมนูแรกเลยดีไหมครับพี่กบ
ค่ะ
เมนูอะไรครับพี่
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
ค่ะอันนี้อันนี้ต้องต้องแนะนำเลยเพราะว่า
มา
ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบแปดปี
ที่ยังคงคุณภาพและความอร่อยเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
โอ้ ครับงั้นผมขออนุญาตชิมเลยนะพี่พี่เจเราชิมกันนะครับว่ารสชาติดั้งเดิมเป็นยังไงเออ
เชิญค่ะ ยังเหมือนเดิมไหมเป็นยังไง <laughs> อาจจะแบบว่าเอ้ยนึกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่ พี่กบ
ค่ะ
ก็คือพี่กบนี่คือเขาจะควบคุมคุณภาพไปด้วย
ให้ให้ ให้แฟนพันธุ์แท้ก่อนนะคะ
ให้แฟนพันธุ์แท้เลยฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ให้พิธีกรนะคะแต่ว่ากุ้งไม่ให้นะคะเดี๋ยวจะไปทานเองคุณเล่นค่ะคุณเล่น
หมูขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ที่สำคัญ
เพราะว่ากุ้งเนี่ยเราใช้กุ้งตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ
อยากจะบอก ใหญ่จริงครับ
ใหญ่มาก
และที่สำคัญฮะอยากจะบอกว่าตัวนี้ใหญ่แล้วก็เน้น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 เลยนะพี่จิ้มได้เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ อันนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะทางร้านเหมือนกันน้ำจิ้มซีฟู้ดเราทำวันต่อวันนะคะ
อืม อืม
เราใช้พริกขี้หนูสวนแบบสดแบบเผ็ดจี๊ดแบบถึงใจมาก
อือ
ค่ะ
เข้มข้นโดนใจมากๆเลย <laughs> น่าเยี่ยมเลยนะฮะอย่างเมนูต่อไปเนี่ยที่ร่ำลือหนาหูว่าอร่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรครับพี่
กระพงทอดราดน้ำปลา
โอ้ข้างหน้าผมเลย
ใช่
ชิมเลยนะครับพี่พี่เจนครับเราลุยกันครับพี่
ตามสบายเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้นี่คือ
อันนี้เราสดๆเลยนะคะเราจะแบบใช้ปลาเป็นๆเลยพอว่าเด็กก็จะช้อนขึ้นมาแล้วก็แร่
โอ้ ครับ
นะคะก็คือถอดเกล็ดแล้วก็แร่ทีละตัวเลย
อืม โอ้ย
ค่ะ
เราชิมกันเลยดีกว่าฮะว่าสดกรอบ
เนื้อปลาจะสดแบบหวานไม่ต้องแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม อืม อร่อยยกนิ้วเลยนะพี่โอ้โห โอ้โหแต่ละเมนูนี่ทนไม่ไหวแล้วครับพี่เจนพี่เจนมีแนะนำผมเมนูไหนที่แบบจะต้องลองไหมครับพี่
ค่ะอันนี้เลยค่ะต้องลองนะคะถ้าไม่อบอร่อยแล้วข้าวผัดปูเนี่ยค่ะ
อันไหนครับ โอ้โห
อร่อยมากเลยน้อง
เนื้อ
นี่แฟนแฟนมันแท้เลย
เน้น
เนื้อแล้ว
นะเนี่ย
ๆแฟนแท้
ก็ลองชิมดูนะคะโอ้โห
โอ้โห
ปูแล้วนี่เนื้อใหญ่แน่นสดเลยค่ะ
โอ้โห
ลองทานดูน้องอัน
ขอบคุณมากเลยครับคุณผู้ชมเนื้อเนื้อเยอะมากๆอันนี้ทำมาทำอะไรมาบ้างครับพี่กบในเรื่องของการคัดสรร
ลอง
เราจะใช้แบบว่าเรือเล็กที่เขา ลากอวนขึ้นมาแล้วก็มานึ่งแล้วก็มานั่งแกะกันสดๆเลยกว่าจะได้มาแบบนี้ค่ะเป็นก้อนๆค่ะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
มันก็เลยจะมีราคาที่สูงค่ะ
โอ้
อืม
อร่อยจริงครับอย่าง
เมนูต่อไปนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะคือ
กุ้งแม่น้ำ
อืม
กุ้งแม่น้ำเผา
เผาตัวใหญ่ ค่ะ
อืมอืม
อร่อยมากๆบางคนก็แบบคลุกกับข้าวแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยเนี่ยแบบเด็ดมากๆเลยนะคะ
อืม
ของเรามาแบบสดๆเลยค่ะ
อืม มันนี่เยิ้มนี่คือ ทั่วปากเลยพี่มันอร่อยมาก
และที่เมนูที่พลาดไม่ได้นะคะ คือของหวานที่ร้านนี้เป็น signature เลยนะคะข้าวเหนียวมะม่วง ถ้ามาแล้วอย่าลืมสั่งนะคะอันเนี้ย เมนูอร่อยมากค่ะ ขอยืนยัน
มะม่วงเราก็คัดสรรอย่างดีข้าวเหนียวเราก็จะมีวิธีการนึ่งนะคะแบบว่าเม็ดก็จะออกมาแบบเรียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เด็กๆนี่ต้องชอบมากๆถ้าเจอเมนูนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวนี่เยอะมากๆแล้วก็มะม่วงนี่คือ
ค่ะ
ลองลองชิมหน่อยค่ะ
เอาไปเต็มๆไม่มีกั๊กเลยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับพี่
มะม่วงเรานี่คือแบบว่าหวานถ้าไม่หวานนี่เราก็จะแบบไม่เอามาช่วงฤดูบางทีมันจะมีหน้าฝนหน้าอะไรที่มะม่วงแบบว่ามันจืดแล้วก็รสชาติไม่ได้เราก็จะแบบว่าหยุดไม่ขายแต่ละแหล่งก็ไม่เหมือนกันวัตถุดิบที่มาเนี่ยความอร่อยก็แตกต่างกันค่ะ
วันนี้เหมือนยกกุ้งหอยปูปลามาทั้งทะเลเลยนะฮะมาอยู่บนโต๊ะที่อบอร่อยแห่งนี้อยากจะบอกว่าวัตถุดิบไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่กบพี่เจนช่วยฝากร้านนิดนึงครับผม
ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะที่จะมารับประทานอาหารของของเรานะคะทางอบอร่อยก็มีทั้งมีเพจนะคะทั้งสามสาขาเลยนะคะท่านใกล้ที่ไหนก็ลองเข้าไปดูในเพจได้เลยนะคะอบอร่อยเกษตรนวมินทร์อบอร่อยถนนพระเทพตัดใหม่แล้วก็อบอร่อยบางนาค่ะเวลาเปิดนะคะก็คือ สิบโมงครึ่งถึงสี่เอ่อถึงห้าทุ่มค่ะทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
เดี๋ยวพี่เชนช่วยฝากร้านนิดนึงครับ
ยังไงก็เกิดว่าเพื่อนๆ
แวะไป แอลเอ
พี่ๆจากเมืองไทยแวะไปเที่ยวที่ แอล เอ นะคะ แวะไปที่ที่ร้านเราบ้างนะคะ คือชื่อร้านไทยสปริตหรือร้านไทยกินปาปายานะคะ อยู่ที่ แอล เอ นะคะ วันนี้ได้มาชิมเมนูของที่ร้านอบอร่อยนี่อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ กลับไปจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ แอล เอ เนี่ยมาแวะชิมอาหารที่ร้านอบอร่อยทุกสาขาอร่อยมากค่ะ ขอ confirm เลยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งพี่เจแล้วก็พี่กบมากๆเลยนะครับว่า
ขอบคุณมากนะคะยินดีค่ะ
อิ่มมากๆเลยส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจตามชมครับ